ฝั่งนี้ต้นปีนึงเหรอ
กิมจู
ปีนึง
ปีนึง
ทุกคนพอดีเห็นมะเขืออยู่นี่หน่วยหนึ่งนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะวันนี้อีลายุคงหนองนาคือเก่านะคะ นี่อีแม่เพิ่นกำลังเก็บมาตะกบอยู่อยู่ฝั่งทางพุ้นนะคะ แต่อีลาเห็นอยู่ฝั่งนี้มีแต่มีแต่มองสูงๆแต่ว่าเดี๋ยวเก็บอันนี้แล้วเดี๋ยวสิไปรอเก็บมาสิดาแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งว่ามีอีหยังเป็นตะเก็บอีกบ่เดี๋ยวให้ทุกคนทาติดตามนะคะ ทุกคน นี่อีลาเห็นนะมีแต่ต้นสูงๆเออมันมีแต่หน่วยสูงๆนี่แม่กำลังเก็บมันก็มีอยู่
มาลูก สวัสดีค่ะเนี่ยอันนี้ให้เขาบ้าง
นี่จะสูงๆค่ะทุกคนอันนี้เก็บแบบว่าไว้กินเล่น
ดึง
อืม อืม หวานอยู่ต้นนี้แต่สิบ่หวานซ้ำต้นฝั่งทางผลมันจะมีต้นหนึ่งที่หวานหวาน ปะวันนี้จะเข้าไปเบิ่ง
เห็นมะเขืออยู่นะลูกไปเก็บมะเขือนั่น
ใส่มะเขือ ไม่ใส่
นี่เหมือนบ้าน
ทุกคนพอดีเห็นมะเขืออยู่นี่หน่วยหนึ่งนะคะ นี่ หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย นี่ ทางนี้ออนทางนี้เอิญเป็นหน่วยนะคะ ให้ปลากิน
นั่นเลยให้ป้ากิน
มันเละ
เละ น้ำมันเข้าแต่นั้นน่ะเนื้อมันได้ไอ้มันมันแข็งอยู่ตรงนี้
เราให้ปลา
มันเป็นบางหม่อง
โอ้สองลูกเลยเนาะเอาแล้วเนาะ
เอาลงเลยก่อน
อืมไม่ได้ค่อยมี
แกะนี่เอาแต่นี่
นั่นเป็นคนเด็ดเนาะเอา แทนนั้นแทนเป็นอะไรโอ้โอ้โหลูกแฝดเลย นี่ครับ เอาให้น้องนุ่น
มาเด็ด
เด็ดน้องนุ่นเด็ด
มาพ่อเถอะออกมา
นี่นะคะทุกคน ได้ละผลไม้ยูโคกเฮา นี่เดี๋ยวไปลองเบิ่งอีกว่ามีจะอีกบอนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเกิด เดี๋ยวมาก็เห็นทงไห้ทงหน้าฟังทางนี้กำลังแดด จ้าแล้วก็เห็นเล้าไก่พร้อมอยู่นะคะ
น้องนุ่น จะปาก
อันนี้พันกิมจูแต่ฝั่งนี้ต้นปีนึงเหรอ
กิมจู
ปีนึง
ปีนึง
ปี
กิมจู
หมวก หมวกกันรูดอะสิว่าอีหยังเนาะวันนี้
เอ๊ะเป็นไงวะ
อันนี้ต้นมะเงาะค่ะทุกคนได้ปีนึงแล้วค่ะงามอยู่จังยามได้สิได้กินหน่วย
แล้วสองสามปี
นี่ทุกคนบรรยากาศนะคะก็มารอเก็บตั้งสิละยามมือแหลงมานะคะก็มาโคกเสาร์อาทิตย์จังสิก็มาโคกก็มาเก็บผลไม้หลากไม้มือเอาไปกินเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะอีลาก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะสบายดีเด้อบ๊ายบาย